สวัสดีครับผม สวัสดีครับ Bike Nice shop นะครับผม ต้นคลิปที่แล้วเห็นคันนี้แวบๆใช่ไหมครับ โอเค วันนี้มาถ่ายคันนี้เต็มคันเลยนะครับผม อ่ะคันนี้ก็จะเป็น Yamaha นะครับ MT ศูนย์ สาม จดปี สองพันสิบหก สีแดงสวยจัดของแต่งเยอะนะครับ เยอะนิดนึงนะ ของแต่งเยอะนิดนึงนะ ของแต่งเยอะนิดนึงนะครับผมพูดง่ายๆก็คือว่าพร้อมออกทริปกันเลยทีเดียวนะครับ ของแต่งสวยๆนะครับ ไม่เลอะเทอะนะครับผมแต่งแบบพอดีพอเหลาะพอสวยพองามนะครับผมประมาณนี้นะอ่ะคันนี้นะครับต้องบอกว่าเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่า <laughs> ทุยพูดผิดพูดถูกนะพูดสลับไปสลับกันมาคันนี้ต้องบอกเลยครับฟรีดาวเหมือนเดิมนะครับออกรถศูนย์บาทนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับ แม้แต่บาทเดียวเลยนะครับผมแล้วก็ผ่อน สองพัน กว่าบาทผ่อนถูกกว่าเวฟอีกนี่ไม่ต้องใช้เงินออกรถด้วยนะครับผมกำเงินมาศูนย์บาททุย <laughs> ไม่ต้องใช้เงินออกรถไม่ได้บาทเดียวนะฮะไม่ต้องกำเงินมาสักบาทนะครับกำเอกสารมาก็พอนะพร้อมเซ็นสัญญาก็พอนะครับก็มีสำเนาทะเบียนบ้านบัตรบัตรประชาชนตัวจริงแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดเดือนเดียวสามอย่างออกรถคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผม ก่อนไปดูรอบคันนะครับผมก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคเรามาดูตั้งแต่ไฟหน้าเลยนะ อ่ะไฟหน้าแบบสวยๆนะครับผมไฟหน้าสวยๆจัดๆเลยนะครับผม ไฟหน้าสวยๆจัดๆเลยนะ แล้วก็เนี่ยครับผมเอ่อ จานโบกจานเบรกสวยๆนะครับผมสวยๆเลยนะครับยางคือพูดง่ายๆนะครับแค่ยางก็คุ้มแล้วนะครับผมแค่ยางก็คุ้มแล้วนะครับยาง Pirelli Angel นะครับผมหน้าหลังเพิ่งเปลี่ยนมาคู่นี้ว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยประมาณ ห้าพัน มีนะ ห้าพัน มีนะคู่นี้นะครับผม ห้าพัน มีนะโอเคนะครับชุดสีสวยๆนะครับผมเครื่องสวยๆเครื่องใส่กิ้งกิ้งเลยนะครับเครื่องใส่กิ้งเลยนะครับผมนี่สวยๆนะครับผมท่อเดิมจากโรงงานนะเบาะสวยๆนะครับชุดสีข้างหลังก็สวยๆนะครับผมรถไม่ล้มไม่ชนนะครับไม่ล้มไม่ชนไม่แปะใดๆทั้งสิ้นนะจานบงจานเบรกสวยๆนะผมผ้าบงผ้าเบรกยังเหลือนะเต็มๆนะครับยางดูดี Pirelli ก็คุ้มแล้ว ห้าพัน นะไปเอาไปเปลี่ยนเองนี่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ Pirelli Angel นะครับผมอือหือสวยๆเลยนะ ยางได้ยาง Pirelli ก็คุ้มแล้วนะครับผมอ่ะ คันนี้นะฮะฝั่งนี้ก็ชุดสีสวยๆนะครับชุดสีสวยๆกิ้งๆเลยโซ่สเตอร์ยังงามๆนะใช้อีกยาวๆนะใช้อีกยาวๆเครื่องฝั่งนี้ก็ใส่แก้วนะครับใส่แก้วไปเลยนะชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับผมอ่า เอ็ม ที ศูนย์ สาม มีเยอะหน่อยของผมตอนนี้มีอยู่สามคันนะสภาพนี่ปฏิเสธไม่ได้ทั้งสามคันนะครับสวยๆทั้งสามคันนะครับผมแม็กโชคสวยๆนะฮะโอเคนะรอบคันก็จะประมาณนี้นะครับ Bike Nice shop รอบคันประมาณนี้นะสวยๆจัดไปนะ สวยๆแบบนี้ต้อง Bike Nice shop นะครับผมเรามาดูของแต่งนะครับของแต่งแรกเลยนะครับผมอ่ะของแต่งแรกเลยนะท้ายสั้นตรงรุ่นนะครับผมอ่ะแล้วก็ไฟท้ายแต่งนะครับไฟท้ายนี้ไฟเลี้ยวในตัวนะครับไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมมี Spoon ยกหลังแต่งมาด้วยนี่ Spoon ยกหลังใครมี stand ตั้ง stand ได้เลยนะครับ Spoon ยกหลังแต่งมาด้วย ไล่มานะครับมีกันล้มกันล้มราคาเอาเรื่องนะเอ่อกันล้มนี่ราคาเอาเรื่องอยู่นะ ราคาเอาเรื่องอยู่นะครับผมอ่ะมีอะไรอีกนะไล่มาข้างหน้านะครับไล่มาข้างหน้ามีอะไรอีกอ่ะได้ขึ้นมาข้างบนนะครับ มีก้านเบรกก้านคลัตช์แต่งมาด้วยนะครับก้านเบรกก้านคลัตช์ของโมทีฟนะครับแต่งมาด้วยนี่สีแดงเข้ากับตัวรถเลยสวยๆนะครับสีแดงเข้ากับตัวรถสวยๆเลยนะครับสีแดงเข้ากับตัวรถสวยๆเลยนี่แจ่มๆนะครับผมกระจกปลายแฮนด์ทรง ซี อาร์ จี สีแดงก็เข้ากับตัวรถเป๊ะๆเลยนะครับผมอ่ะมีอะไรแต่งมามีแฮนด์แต่งมาสีแดงเข้ากับตัวรถด้วยนะครับเป็นน่าจะอะไรเป็นอะไร racing สักอย่างนะครับมีอะไรอันนี้บังอยู่นะผมอ่านไม่ถนัดนะมีนี้บังอยู่นะครับ ผมแถมไปให้เลยนะครับผมที่จับโทรศัพท์ของ Motowolf แถมไปให้เลยนะครับที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จนะนี่นี่ชาร์จได้กี่อ่าชาร์จได้เนี่ยสองสายเนี่ยสองช่องเนี่ยให้ไปด้วยเลยนะครับอ่ะของแต่งประมาณนี้นะครับผมของแต่งประมาณนี้นะ รถคันนี้ต้องบอกว่าเจ้าของซื้อสดมามือหนึ่งนะครับรถมือเดียวนะครับมือเดียวหน้าเดียวเลยซื้อสดมามือหนึ่งเลยนะครับประมาณแสนหกแสนห้าแสนหกนะซื้อสดมาตอนนั้นนะครับ ในส่วนคือราคาเต็มมันอยู่ประมาณแสนแปดนะครับได้ส่วนลดอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทสองหมื่นนะครับผมก็เหลือประมาณแสนหกนะครับผมซื้อสดมาแสนหก แสนหกราคาแบบนี้มือสองแบบนี้หั่นไปครึ่งหนึ่งเลยไม่ต้องคิดเยอะนะฮะหั่นไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับเงินสด เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทแค่นั้นนะฮะโอเคโอเคนะเรามาดูเลขไมล์นะครับผม อ่ะคันนี้นะครับคันนี้วิ่งมาอยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะ สองหมื่นเจ็ดพัน ถือว่าไม่เยอะนะครับรถปีสิบหก สองหมื่นเจ็ดพัน อันนี้ก็สี่ปีแล้วนะสี่ปี สองหมื่นเจ็ดพัน น้อยมากๆนะผมว่ามันน้อยมากเลยนะครับใช้อีกยาวๆน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยพรบภาษีหกหกต่อให้เรียบร้อยไม่ต้องพูดเยอะ Bike Nice shop จัดไปนะฮะเรามาดูเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับเรามาฟังเสียงเครื่องกัน นี่ เออ เครื่องใสแก๋วเครื่องใสแก๋วเลยนะฮะเครื่องใสๆแก๋วเลยนะเออเครื่องใสแก๋วเลยนะครับผมสวยขนาดนี้ที่ไหนนะมีที่ไหนนะมีที่ Bike Nice shop ที่เดียวนะครับมีที่ Bike Nice shop ที่เดียวนะผมอ่ะบี Bike Nice shop ที่เดียวเครื่องสมบูรณ์ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับระบบไฟทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเอาไป เขียงเดียวนะครับน้ำมันเหลืออีกครึ่งถังแม่เจ้านะน้ำมันเหลืออีกครึ่งถังจัดไปนะครับอืมไฟ ไฟ ระบบไฟทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช็คให้เรียบร้อย test ระบบให้เรียบร้อยนะครับผมโอเค เป็นไง สวยแบบนี้ต้อง Bike Nice Shop อีกแล้วจ้าแม่จ๋ามานะฮะ โอเค นะครับผม Bike Nice Shop ก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ คันที่แล้วคลิปที่แล้วเนี่ยสีดำเนี่ยสวยจริงนะใครคือตอนนี้ Bike Nice Shop นะครับณตอนนี้นะด้านตอนที่ผมถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย เอ็ม ที ศูนย์ สาม ที่ร้านผมนะครับมีอยู่ สาม คัน แล้วสภาพแต่ละคันนี่แม่เจ้าดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะ มีสีแดงอีกคันหนึ่งนึงก็โอ้โหกิ๊บมากกิ๊บเกินนะใหม่น่าเกลียดนะ สวยน่าเกลียดนะ สวยน่าเกลียดเลยทีเดียวนะครับ สวยแบบน่าเกลียดเลยนะครับผมสวยน่าเกลียดเลยนะโอเคนะครับผม Bike Nice Shop ขอฝากก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับผม Yamaha MT ศูนย์ สาม สภาพกิ๊บกิ๊บแบบนี้นะ สภาพกิ๊บกิ๊บแบบนี้หาที่ไหนได้หาที่ Bike Nice Shop นะครับผมคันนี้สดมาได้เลยนะครับผม เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ออกรถศูนย์บาทนะครับผมผ่อน สองพัน กว่าบาท ผ่อนถูกกว่าเวฟนะครับออกรถคนเดียวได้เลย ไม่ต้องใช้คนค้ำเอกสารโคตรง่ายเลยนะ เอกสารโคตรง่ายเลยนะครับผมอ่ะฝากบอกอีกอย่างอีกหนึ่งอย่างนะครับผม Bike Nice Shop นะครับผมจัดไฟแนนซ์นะครับ ฟรีการบริการจัดไฟแนนซ์ทุกอย่างนะครับผมอ่ะฟรีจัดไฟแนนซ์ทุกอย่าง ถ้ามาเซ็นเอกสารที่กรุงเทพรับรถกรุงเทพคือศูนย์บาทคือศูนย์บาทนะครับผมแล้วก็ฟรีประกันรถหายด้วย หนึ่ง ปีนะพรบภาษีไม่ต้องห่วงนี่ basic Bike Nice Shop จัดให้ทุกอย่างอยู่แล้วฮะฟรีทุกอย่างอยู่แล้วครับผมโอเคนะครับผม ก็ขอฝากไว้หนึ่งคันใครสนใจคันนี้นะครับ โทร ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ครับผม ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หรือ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ผมยินดีให้บริการเพื่อนๆที่รักทุกคนนะครับผม โอเค เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ